ฉันมองตรงเป้าก่อน อา คุณ คุณอย่ามาหลอกตัวเองนะว่าคุณจะไม่มองเป้าผู้ชาย อา ทุกคนน่ะ ร้อยละ แปดสิบเก้าสิบ น่ะ ถ้าคุณเห็นผู้ชายเดินมาเนี่ย ส่วนมากเลยสายตาคือมองต่ำไงเธอ มองต่ำ ฉันก็จะแบบเล็งเป้าก่อนนิดหนึ่ง แล้วก็มองเร็ว ๆ อะ มองเร็ว ๆ มองผ่าน ๆ ไง สังเกตการณ์ อะไรประมาณเนี้ย มองเป้านิดหนึ่ง แล้วก็เขยิบขึ้นมองหน้า อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็หน้าผ่าน ก็หน้าได้อยู่ แต่ว่าเป้านี่ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขาใส่เสื้อกันหนาวไงเธอ เป้าดิฉันก็บ่มั่นใจ ถ้าสิถามคำเขาก็ เดี๋ยวเขาสิหาว่า เอ่อ เจอกันครั้งแรกไงเธอ First date นะ ก็จะไปถามคำเป้าเขามันก็ไม่ใช่แล้ว มันก็ไม่ใช่นะคะ ทั้งที่ฉันก็อยากจะคำอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ ฉันก็ต้องรักษาบุคลิกของฉันไว้ก่อนน่ะ แต่ฉันก็เที่ยวซอมอยู่ ตอนคุยกัน ฉันก็เที่ยวซอม แต่ว่าฉันก็บ่เห็น จั่งซี้ล่ะบ่ดี ออกเดตกับผู้ชายอยู่เมืองนอกนี่บ่ดีเด้อเธอ เพราะว่า อั่น บ่ดีหยังรู้บ่ อั่น ออกข้างนอกนั่น ห่อเอา ห่อปานทองคำ บ่ห่อบ่ได้เธอมันหนาว เสื้อแขนยาว โส้งนี่จักแม่นจักชั้น โส้งนี่บ่ ต่ำ บ่ต่ำกว่าสองชั้น มันต้องใส่ อ่า ลองจอนข้างในไง ใส่กันหนาว ใส่กางเกงยีนส์ ข้างนอกก็ต้องใส่อะไรอีกล่ะ อ่า เสื้อสายเล่น เสื้อฟีตข้างใน แล้วก็แจ็กเกตอีก โอ้ เธอจะไปสังเกตการณ์อิหยังบ่ได้ดอก ถ้าออกเดตกับฝรั่งต่างประเทศนี่ อา แต่ช่วง summer นั่นไคอยู่ ช่วง summer น่ะหล่อนก็สิใส่กางเกงขาสั้น เสื้อยืดธรรมดาจั่งซี้ก็เห็นเบิดนั่นล่ะ ยิ่งเวลาไปเอา อาบนมอาบน้ำจั่งซี้ ไปส่อง ไปหานั่งเบิ่งเอา อยากเบิ่งขนาดใดก็ไปหาเบิ่งเอา มื้อวานฉันก็สังเกตการณ์บ่ได้ดอก ก็อุยุอะยะ ยากนำหมาก็ปานนั้น ก็จูงหมาแล่น จูงหมาย่างไปออกเดตก็ดาย โอ้ ยากนำหมา หมาก็มึนมึน <chuckles> อยากเตะหมาเขาอยู่มื้อวานก็เกรงใจเนาะเธอ ฉันก็ต้องทำเป็นผู้หญิงแบบว่า ใจดีไง จิตใจดีรักสัตว์รักเด็ก อะไรประมาณเนี้ย นะ ไปเจอกันครั้งแรกฉันก็ต้องสร้างภาพนิดหนึ่งแหละเธอ เออ แต่ฉันก็เป็นคนรักสัตว์รักเด็กนะ เธออย่ามามองหน้าฉันแบบนี้นะ อย่ามาคิดว่าฉันจะไปเตะหมา ด่าหัวแม่ ด่าแมว เกลียดเด็ก ไม่ใช่ฉันนะคะ ฉันก็มีความโอบอ้อมอารีอยู่ นั่นล่ะ มันก็ดูเป็นธรรมชาติอะแหละเธอ อายุเท่ากัน ก็คิดเสียว่าไปหาหมู่ ไปสังเกตการณ์ เธอ แต่บ้านเขาน่ะ แต่ตรงที่เขาอยู่น่ะเธอ สวย ฉันชอบ มันเป็นน่ะ มันเป็นบ้านติดทะเลเธอ แรดเนาะ ช ฉันขับรถไปหาฮอดพู้นเดะ ไปหาเขาฮอด อั่น ทางบ้านเขาพู้นเดะ ฉันบ่ได้จึงดึดกับเขาเด้อ เธออย่ามามองหน้าฉันแบบนั้น ฉันก็ ไป เขาไปดื่มกาแฟอยู่ ไปดื่มกาแฟไปอะไรอยู่ ไปเล่นอะ ไปเล่นแว ไปเล่นวี อะไร เขาเรียกอะไรวะ วีเหรอ ที่เขาใส่หน้ากากอะ แล้วก็เล่นเกมเล่นอะไรกันน่ะ แล้วก็ไปเดินเล่นกับหมานะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศแถวบ้านเขาที่เขาอยู่นั่นน่ะ เขาก็ชวนฉันไปอยู่ด้วย ฉันก็อยากไปอยู่นะเธอ บ้านเขา บริเวณบ้านเขา ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ แถวบ้านเขาน่ะมัน มันเป็นบ้านติดทะเลเธอ เป็นบ้านติดทะเล มันคล้าย ๆ บ้านพักตากอากาศเลย แต่ว่ามัน เขา คือเขาก็อยู่กันปกติธรรมดานั่นล่ะ ฉันอยากไปอยู่ เขาบอกว่า ถ ถึงเธอจะย้ายกลับเมืองไทยแล้ว เวลาเธออยากกลับมาประเทศนอร์เวย์ เธอก็มาหาฉัน เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ เขาว่า เออ เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อน คิดดูก่อน สรุปแล้วฉันก็บ่ได้เห็นหำเขามื้อวาน บ่ได้เบิ่ง ฉันบ่มีอารมณ์พร้อม ฉันเพลียไง ฉันเป็น ฉันป่วย ฉันเป็นโรคเลือดจาง ฉันอ่อนเพลีย เฒ่าแล้วเนาะสู โอ๊ย สี่สิบสี่ สิสี่สิบสาม สิสี่สิบสี่ปีแล้ว มีแต่แนวเป็น ปานนั้นหาแต่ผัว จักสิมี อั่น แรงมีกำลังไปจึงดึดกับเขาบ่ก็บ่จักดอก ปานนั้นหาแต่ผัว บ่เบิ่งสังขารเจ้าของเนาะ มาโพดโพบักโมบักแตง ก็ช่างดอก ถ้าบ่มีแรงก็นอนอยู่ซื่อซื่อก็ได้ดอก มันอยากก็ให้มันเฮ็ดเอา ไม่ใช่ปัญหานะคะ ที่ประเด็นน่ะนะ ที่พี่ลินมีอย่างหนึ่ง เอ๊ย มี อะ สรุปว่าพี่ลินชอบอะไรในตัวเขานะ ที่ไปเจอกันเมื่อวาน สรุปที่ฉันชอบเขาน่ะนะ คือฉัน ฉันชอบอุปนิสัยใจคอ อืม การ take care อืม การ support ดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นสายเปย์อยู่ได้ในระดับหนึ่งอยู่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันอยากเจอมากเลยนะคะ ตั้งแต่มีผัวมาฝรั่งมามีแฟนมากี่คนนี่กูไม่เคยเจอสายเปย์เลยนะคะ อยากเจอภาวนานะคะ ไม่รู้จะต้องทำบุญด้วยอะไรถึงจะเจอสายเปย์พ่อบุญทุ่มกับเขาสักทีนะคะ เอ่อ ตั้งแต่ได้ผัวฝรั่งคบกับฝรั่งมาเนี่ย จนว่าถึงขั้นเลิกกันจนมีแฟนไม่กี่หลายคนมาเนี่ยยังไม่เจอเลยนะคะ ต้องทำงานงกๆงกๆจนป่วยนะคะ มีผัวฝรั่งมาก็ไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขานะคะ คนอื่นเข้าไปซื้อโน่นแบรนด์นงแบรนด์เนมไปโน่นนั่นนี่ผู้บ่าวเปย์ซื้อโน่นนั่นนี่ให้เนี่ย โอ้ย กูไม่เคยเจอนะคะ กลับไปต้องไป ต้องไปเล่น เขาเรียกอะไรนะ สายโบเหรอ เออ ต้องแบบ คือ คือถึงขั้น เดี๋ยว เดี๋ยวคิดว่ากลับไปไทยรอบนี้ต้องไป ต้องไป ต้องไปเล่นสายโมแล้วล่ะ ถึงจะเจอสายเปย์ นี่ใครมีทริคแบบเจอผู้ชายเปย์นี่บอกฉันหน่อยนะ ฉันไม่เคยเจอเลย ได้ทำ ท่านถึงได้ผัวฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ฉันจะทำงานงกๆๆๆจนฉันป่วยน่ะ เอาสิ ใครว่าจะได้ผัวฝรั่งจะสบายมันไม่ใช่ทุกคนนะเธอ เอาอีหลี ฉันนี่เฮ็ดงานสองหม่องสามหม่องจนว่าป่วย อ้าว อ้าว อืม ลงประเด็นอีกแล้ว อ้าว สรุปฉัน <chuckles> ไปเวิ่นเว้อ อัน ฉันก็ชอบ เออ อุปนิสัยใจคอเขา อ่า คุยกันรู้เรื่องน่ะ คืออายุเท่ากันไง สี่สิบสาม เอ๊ย สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ ปี อายุเท่ากัน แล้วก็ สไตล์เดียวกัน แนวเดียวกัน อา ชอบสไตล์แบบว่า โอ๊ย ข้อยปวดหลัง เห็นบ่นั่งส่ำนี้ก็ปวดหลัง ชอบสไตล์แบบว่าชิล ๆ กับชีวิต อะไรอย่างเงี้ย คือชอบอาหารทะเลเหมือนกัน ชอบดื่มไวน์เหมือนกัน อ่า ชอบไวน์ ชอบชีส อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ไปกันได้ อา เขามีความ เทกแคร์ มีความใส่ใจ มีความลักษณะน่าจะเป็น สายเปย์มาฟังนำเด้อ สวัสดีค่ะพี่ซาร่า อ่า ไปแอบไปชอบ ดิฉันแอบไป ดูหำผู้ชายมาเมื่อวาน เออ ฟัง เดี๋ยว อ่า บัดทีนี้ อั่น ไปฮอดไสแล้ว มองจากใน ในระดับ ของ มีแนวโน้มว่าจะเปย์ไหม ก็มีแนวโน้มอยู่นะคะ เพราะว่าดูจากเมื่อวานการ เทกแคร์ การถาม การโน่นนั่นนี่ หาสิ่งของ หาโน่นนั่นนี่มาให้เรากินทุกสิ่งทุกอย่างอะ เอ่อ ก็เลยถึงขั้นที่ต้องบอกว่าพอแล้ว ฉันกินได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่า เนาะ คนเป็นโรคเลือดจางน่ะ มันสิเป็น มันสิเบื่ออาหารเดะ ตอนนี้พี่ลินก็เบื่ออาหารนะ ตอนเช้านี่หิวนะ ตอนนี้หิว แต่ไม่รู้จะกินอะไร คือเห็นหยังสิแบบเบื่อไปเบิดเลย นี่เป็นอาการของคนเลือดจางนะคะ เป็นโรคโลหิตจางมันจะมีอาการแบบนี้ พี่ลินรู้ตัวเลย เพราะว่าหมอบอกตั้งแต่ไปตรวจเลือดรอบแรกแล้วว่า คุณเลือดคุณไม่ดีนะ คุณเลือดจาง แล้วมาสังเกตอาการเจ้าของแม่นอีหลีเลยบาดนี้ แม่นอีหลีเลย เนี่ยข้าวเช้ายังไม่กินเลยเนี่ย ตอนเนี้ย สิบเอ็ดโมงเช้าแล้ว ฉันยังไม่กินข้าวเช้าเลย ฉันหิวนะ แต่ฉันเห็นอาหารแล้วฉันแบบ สิฮาก อิหยังประมาณนี้ ก็เลยมีทางแก้ได้อย่างเดียว คือฉันต้องกลับเมืองไทย จัดเลยอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป เรื่องร่างมันจะ เรื่องร่างมันจะแก้ไปเรื่อย <chuckles> เรือนร่างมันจะ มันจะแก่ไปเรื่อย นั่นล่ะ ก็เลยฟ้าวไง บัดทีนี้ อืม นิสัยใจคอผ่านนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่ลินชอบ เขาก็คือเรามีเป้าหมายที่ตรงกัน คือการย้ายไปอยู่เมืองไทย เขารักความเป็นไทย เขารักชีวิตในเมืองไทย เขาอยากจะย้ายไปอยู่เมืองไทย คือตอนนี้เขาจะเริ่ม เขา เขาจะ ที่คุยกันเมื่อวานคือเขาจะขายบ้านอาหาเกนที่เขามีแล้วเขาจะไปทำธุรกิจกับน้องชายเขา คือทำงานให้น้องชายเขา แล้ว เพราะว่าน้องชายเขาก็คือทำเป็นนักธุรกิจไง ทำ ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกการเงินไฟแนนซ์ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำธุรกิจแนวนี้มันสามารถทำออนไลน์ได้ มันทำงะ สามารถทำงานออนไลน์ได้ แค่มีอินเทอร์เน็ต มีคอมพิวเตอร์ มีอะไรคุณก็ทำได้ทุกที่ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเมืองไทย ไปอยู่เมืองไทย เขาก็ทำงานที่เมืองไทยได้ ผ่านทางอินเทอร์เน็ต อะไรเงี้ย ก็คือเดินทางมาประเทศนอร์เวย์บางครั้งเมื่อจำเป็น อะไรอย่างงี้ไง ก็เนี่ยเป็นความชอบอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่ลินชอบเขา คือทำงานได้ทุกที่ ถึงไปอยู่เมืองไทยเราก็ทำงานได้ เราก็มีรายได้ ซัปพอร์ตได้ อะไรประมาณนี้ คือ อืม ถามว่าเขาก็ สามารถเป็น เป็นหลักให้เราได้ เป็นผู้นำให้ชีวิตเราได้นั่นแหละ นั่นแหละสิ่งที่พี่ลินชอบเขาน่ะนะ หลังจากที่ไปคุยกันอะนะ แต่ว่าก็บ่ได้ตัดสินใจ พี่ลินก็บ่ได้ให้ใจ บ่ได้เชื่อเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานนั้น เพราะว่าเพิ่งจะคบกันน่ะ มันก็ต้องดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนเราเว้าหยังก็ได้ คนเราพูดอะไรก็ได้ อา คือก็ คุณก็ต้องดูไปก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดมา สิ่งที่เขา ขายฝันให้เราเนี่ย เขาจะทำได้จริงหรือเปล่า แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นว่าเจอเขาครั้งแรกเขาเว้าหยังก็เชื่อเขา มันไม่ใช่เธอ ฉันก็ต้องดู คนคบกันเนี่ย คนที่นี่ คนประเทศ ประเทศนอร์เวย์นี่เขาคบกันนั่น โอ๊ย กว่าเขาสิลงเอยกันได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงไทยจะมาหลอกขายฝันให้ฉันง่าย ๆ ฉันไม่เอานะคะ ฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะคะ <chuckles> ฉันก็เลย พี่ลินก็ต้องเบิ่งเขาไปก่อนอะนะ แล้วก็ ก็มี แพลน ว่าสิไปเจอกันอีก ไปเจอกันอีกรอบหนึ่งช่วง summer เพราะว่าบ้านเขามันก็ติดทะเลไง แล้วมันก็แถวบ้านเขามันก็จะมีพวกร้านอาหารซีฟูด ร้านอาหาร ที่เป็นอาหารทะเล อะไรบางอย่าง ประมาณเนี้ย ที่พี่ลินชอบ ก็คือนัดกันก็จะไป กินอาหารทะเลกัน ไปนั่งจิบไวน์กัน อิหยังประมาณนี้ ก็หลายอย่าง หลาย แพลน หลายอย่าง มันก็ take time ใช้เวลาน่ะเธอ แต่ช่วงนี้ฉันบ่มีอารมณ์ไปไสดอก ฉันปวดหลัง ฉันมีอาการ เมื่อยล้า <chuckles> บ่ บ่มีอารมณ์ฮอดสิมีเพศสัมพันธ์กับไผพู้นล่ะ เอาง่ายง่ายเลย ไปมื้อวานนี้ก็เป็นสะลึมสะลืออยู่ เป็นมึนมึน ขับรถ ช่วงนี้พี่ลินขับรถ พี่ลินยังบ่กล้าขับเลยนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองบ่ค่อยสดชื่น บ่ค่อย อันนี้ปานใดนะ ต้อง รักษาสุขภาพตัวเองก่อน นี่พี่ลินมี แพลน จะกลับไทยจริง ๆ แล้วนะคะ ดิฉันไม่ได้ไปพูดเล่นนะคะ ตอนนี้พี่ลินคิดว่าพี่ลินจะหยุดทำงานแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นคนป่วยนะคะ เป็นคนป่วย <chuckles> ไม่ไหวแล้วค่ะ เอาตัวเองไว้ก่อน ก็ช่วงนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะหยุดทำงาน หยุดทำงานแล้วก็จะกลับไทยช่วง ฉันต้องรอฟังข่าวเรื่องคอนโดของฉันน่ะนะ แล้วก็ แน่ ๆ เลย ประมาณสิงหา กลับยาว พี่ลินกลับยาวแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณก็จะไปเจอดิฉันที่เมืองไทยนะคะ ดิฉันก็จะไปทำคอนเทนต์บ้านสวนให้พวกคุณดูนะคะ นี่บ้านข้อยนะ ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเก็บเห็ดระโงก เห็ดระโงกบ้านข้อยบ่อึดนะคะ บ่แน่ล่ะฉันอาจจะกลับไปเมืองไทยแล้ว ไปติดลมอยู่เมืองไทยบ่อยากได้ผัวก็ได้ <chuckles> แต่ก็คบ ๆ ไว้ก็ดีนั่นแหละเธอ เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไป ห่ามื้อหนึ่งเกิดอยากได้ผัวขึ้นมาน่ะ จะได้มีไง จะได้จับเอาเลยไง เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเธอ ฉันแค่ไป kiss เขา ไป kiss อย่างเดียวนะคะ นั่นเป็นธรรมเนียมของฝรั่ง ฉันไป kiss อย่างเดียวค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไร ใจก็อยากต่อยหำนั่นล่ะ บ่กล้า ไปสำรวจหำนะคะ จะมีผัวทั้งทีนะคะ ต้องเอาในขนาดที่พอเหมาะกับตัวเอง บ่แม่นว่าตกลงปลงใจมาแล้ว หำบ่ได้เรื่องนี่ก็บ่เอานะ ต้องดูกันไปนานๆ นะคะ ถามว่าหำนั้นสำคัญไหม ถามหมู่เจ้าเดะ หมู่เจ้าว่ามันสำคัญบ่ซั้น เธอรู้ไหมว่าเรื่อง เรื่อง เรื่องเซ็กซ์น่ะกับเรื่องชีวิตคู่น่ะ มันเป็นเรื่องที่จำเป็น มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนเลิกกันได้เลยนะ อีหลีนะ ถ้าคุณไม่มีเซ็กซ์กับ อ่า สามีของคุณนานๆน่ะ มันทำให้ความห่าง ความห่างเหิน ความรู้สึก ความอะไรมันจะเปลี่ยนไปนะ เด้อ ถ้าไผมีผัว ถ้าไผมีแฟนนั่นก็อย่าสิหวงหลายเด้อ จิมิน้อยนั่น ให้เขาต่อย ให้เขาบาย ให้เขาเฮ็ดแหน่ บ่ให้เขาต่อย บ่ให้เขาบายเลยเขาเบื่อเด้อ อีหลี พี่ลินไป ไปออกเดท ไปนี่กับผู้ชายเมื่อวาน ถามว่าพี่ลินแต่งตัวยังไงเธอ ฉันจะบอกให้เวลาออกเดทน่ะ เวลาไป ไปออกเดทกับฝรั่ง คุณไม่ต้องไปวังเวอร์อะไรเยอะ ใส่ธรรมดานี่แหละ ฉันก็ใส่ ฉันก็ใส่ชุดอัน ฉันก็ใส่กางเกงธรรมดาของฉัน ใส่แจ็คเก็ต ใส่เสื้อยืดนี่แหละไปเลย ไป go to เนาะเธอ ไปแบบ normal หนังหน้าฉันก็แต่งไปนิดเดียว ฉันไม่ได้โบกอะไรขนาดนั้น normal สวัสดีจ้า พี่ลินขอให้เจอคนที่ใช่และชอบนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ไปเจอเมื่อวาน ไปเจอกันเมื่อวานก็เขาก็ใช่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าพี่ลินก็นี่แหละ อย่างที่บอกไปหลายรอบแล้ว พี่ลินติดเรื่องความสูงของเขาไง พี่ อ่า พี่ลิน พี่ลินเป็นมักคน มักผู้ชายสูง เราไปเจอคนที่ผู้ ผู้ชายที่แบบสูงกว่าเรานิดเดียวหรือว่าเท่ากันเนี่ย มีความรู้สึกลังเลในตัวเองไง แต่ก็ต้องดูนิสัยใจคอ ถ้า แต่ว่านิสัยใจคอก็เข้ากันได้ เข้ากันได้ในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นครั้งแรกไง มันก็ต้องไปเจอกัน มันก็ต้องไปคุยกันหลายๆรอบ มันถึงจะนั่นมั่นใจ เจอกันวันแรกไงเธอ ผู้ใดสิแสดงธาตุแท้ ผู้ใดสิแสดงนิสัยตัวเองออกมาให้คนเห็น ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าไปเจอเขาครั้งแรก ว่าจะไปเดี๋ยว โอ๊ย เขานิสัยดีมาก เขาใส่ใจฉัน เขา take care ฉันทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเปย์ เธอ วันแรกอะ วันแรกอะ มันต้องทำอะไรให้ดูดีทุกอย่างนั่นแหละ คน ของแบบนี้มันต้องดูกันไปนานๆ นะ คุณไม่เห็นเหรอไอ้พวกสแกมเมอร์นั่นน่ะ พวกหลอกลวงผู้สาวนั่นน่ะ คืออันคล้าย ๆ กับพวกแชร์ลูกโซ่นั่นแหละ ประมาณเดียวกัน คุณต้องได้ก่อนน่ะนะ ก่อนที่คุณจะเสีย อะไรประมาณนี้ไง ฉันก็ สตรองในระดับหนึ่งอยู่นะ ฉันก็ไม่ได้ เชื่อคนง่ายขนาดนั้นนะเธอ นั่นแหละ มื้อนี้มาเว้า ความสูงไม่ค่อยสำคัญหรอก อยู่ที่ว่าแซ่บบ่ อืม แม่น แล้วพี่ซาร่า มื้อวานนี้ อั่น ฉันไป ฉัน อั่น ไปเห็นแรก ๆ ฉันก็พยายามเบิ่งหำเขาอยู่เดะ ฉันสังเกตการณ์นะ ฉันสังเกตขนาดอยู่ อั่น เบิ่งยาก เจ้าว่าบ่ ยายซาร่า เจ้า อั่น เจ้าก็อยู่นี่ เจ้าก็อยู่นอร์เวย์นี่แม่นบ่ล่ะ เจ้าก็รู้ตั่ว เขาแต่งตัวนั่น โอ๊ย หุ้มเอาปานทองคำ อันกางเกง อั่น เพิ่นว่าสั้นก็จักเพิ่นใส่อิหยังแหน่ อั่น เทิงใส่เทิงลองจอน ใส่เทิงกางเกง อั่น ยีนส์ เสื้อว่าซั้นก็เฮ็ดอุยุอยู่ เบิ่งหยังก็บ่ได้ ฉันก็พยายามสังเกตอยู่ ฉันก็ลงรถไปนะ ฉัน เขาก็เดินออกมารับฉันนะ ฉันก็สังเกตอยู่แวบแรกที่ฉันมองไป ฉันมอง พยายามมองเป้าเธอ ก็บ่เห็น หลบใน ย้านฉันคือใดบุ หำหด นะ ก็เลย บ่ได้ บ่เห็น บ่ได้สังเกตการณ์ ถ้าสิคั้นว่า <coughs> หัวเราะ อีหลี เอ้า เอา ๆ ๆ เจ้าอย่าดีเด้อ ผู้หญิง ผู้หญิงนะ คุณอย่ามาเถียงดิฉัน สายตาคุณ ครั้งแรกที่คุณเห็นผู้ชาย คุณมองอะไรก่อน อา ใช่ไหม คุณเห็นผู้ชายสูง ๆ เดินมาเนี่ย แวบแรกเลยสังเกต บางคนอาจจะมองหน้าก่อน เฮ้ย หล่อ อะไรประมาณนี้ หลังจากที่มองหน้าเสร็จ คุณต้องหันลงมามองเป้า มันเป็นสเต็ป แต่สำหรับฉัน ฉันเป็นคนที่มองต่ำไงเธอ อ่า สังเกต เพราะว่าหน้าตาฉันเห็นกันทุกมื้อ ฉันเปิดกล้องคุยกันทุกมื้อ ฉันวิดีโอคอลคุยกันทุกมื้อ หน้าตามันก็คือจั่งในโพรไฟล์นั่นล่ะ มันคือจั่งในวิดีโอคอลนั่นล่ะ คุยกันทุกวันเนี้ยไม่ snap แล้วนะคะ ดิฉันวิดีโอคอลคุยกันนะ แล้วบาดนี้ อันดับแรกเดินมาเนี่ยเธอ ฉันสังเกตหยัง ฉันสังเกตเป้า ฉันมองเป้า บ่เห็น มันหลบใน มันหนาว มื้อวานนี้มันหนาวพร้อม ก็สิหดเนาะ ก็สิ นอนก็สิแบบอยากอายไง เขินไง เจอกันจริง ตัวเป็น ๆ ครั้งแรก อาย หำหด อิหยังประมาณนี้น่ะ ฉันก็ อืม บ่เห็น บ่เห็น เมื่อวาน สังเกตบ่ได้ ก็เดิน ก็ไป go to นำกัน ก็ไปย่างพาหมา พาหมา หมาก็พาแล่น อั่น มีหยา มีหมาอีกตัวหนึ่งย่างผ่านมา หมากัดกันก็ปานนั้นเธอ เดตแรกฉัน ไปเบิ่งหมากัดกัน หมาเพื่อนบ้านไง ก็เดินคุยกันไป ฉันก็สังเกต ฉันก็เที่ยวสังเกต มันก็เสือกให้ฉันเดินตามหลังไง ฉันก็สังเกตบ่ได้ บ่สนใจตูด สนใจเป้า ก็เดินไปก็พยายามสังเกตอยู่ก็บ่เห็น แล้วก็เข้าไปนั่งดื่มกาแฟ ไปโน่นนั่นนี่ เขาก็ทำกับข้าว ทำนู่น หาโน่นนั่นนี่มาให้ฉันกิน อย่างประมาณนี้ ก็กิน ฉันก็พยายามสังเกตหำเขาอยู่ก็บ่เห็น พยายามดูขนาดอะนะ ถ้าสิไปว่า ไปบอกว่า ขอเบิ่งหำแหน่ อิหยังประมาณนี้ มันก็ มันก็สิน่าเกลียดนะ นะ เดตแรกอะไปขอดูหำเขามันไม่ใช่ เธอ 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 มันมี มันมี มันมีอยู่นะ ไอ้ มันมีรายการรายการหนึ่งน่ะ มันมีรายการหนึ่ง อั่น ของนี่ล่ะ ของประเทศนอร์เวย์นี่ล่ะ อั่น มันชื่อรายการอิหยัง อั่น First First Date อะไรประมาณนี้แหละ ในทีวีนั่น อั่น นางอันหนึ่งไปออกเดตกับผู้ชาย แล้วไปถามผู้ชายว่า อั่น เธออยากดู อั่น เธออยากดูรูปโป๊ฉันไหมน่ะนะ แบบว่าไป เจ้าของมีรูปแบบแก้เสื้อผ้า แล้วก็ถ่ายรูปเจ้าของในกระจกน่ะนะ แล้วก็เอาไว้ในโทรศัพท์เจ้าของ เวลาไปออกเดตกับผู้ชาย หล่อนก็สิย้านผู้ชายบ่มักคือใดจั่งใดแล้วแม่นบ่ล่ะ บัดนี้นั่งคุยกัน คุยกันอยู่แล้วไปถามผู้ชายว่า อั่น เธออยากเบิ่งรูปโป๊ฉันบ่ว่าซั้น รูปที่ฉันอั่น nakenbilde น่ะแหม คือรูปแก้ แก้ แก้เสื้อผ้าน่ะแหม หล่อนก็จะ หล่อนก็สิคิดว่าแบบว่าเอา อั่น รูปโป๊ไปให้ผู้ชายเบิ่งแล้ว เราจะดูเซกซี ผู้ชายจะชอบ ผู้ชายจะหลง อิหยังประมาณนี้แหละ โอ๊ย เป็นตาอยากหัว ผู้หญิงประเทศนี้เป็นตาอยากหัวเด้อห่าลางคนเนาะ แต่ว่าเขาก็บ่อยากอายกันดอกว่าเธอ อั่น ฝรั่งน่ะ คนประเทศนี้เขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำ แก้ผงแก้ผ้า บางคนก็แก้ผ้าอาบน้ำ โป๊เบิ่งหำเบิ่งหยังกันเยอะแยะมากมาย เขาเป็นเรื่องปกติ เขาบ่ได้ตื่นเต้น ฉันเป็นคนไทยไง ฉันก็บ่ บ่ได้มึนปานนั้นหรอก ก็สิแบบว่าเบิ่งหำแหน่ ก็สิว่าจั่งซี้ มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ก็คุยกันไปจัก สามสี่ รอบก่อนน่ะจั่งสิขอเบิ่ง จะรักษาความมึนเจ้าของไว้อยู่ ผู้ชายชวนไปอยู่นำ อั่น มาชวนข้อยง่ายปานข้อยเป็นคนจรจัดเนาะ เออ ถ้าเป็นคนจรจัดไร้บ้าน อือ บ่มีการบ่มีงานบ่มีรายได้ทำก็สิไปอยู่ดอก อันนี้ข้อยก็อยู่ได้ด้วยตัวข้อยเองอยู่ เจ้าก็จะมาชวนข้อยง่ายปานนั้นดอก เจอกันครั้งแรกก็สิชวนข้อยไปอยู่นำเนาะ เนี่ยนั่ง นั่งอยู่แบบนี้ก็ปวดหลังนะ บ่แม่นธรรมดาเดะนี่ ไม่ได้ตอแหลแกล้งป่วยนะคะ พี่ลินป่วยจริง ๆ นะนี่ นี่ล่ะก็เลยมีความบ่กระตือรือร้น บ่สดชื่นในเจ้าของ นั่นล่ะมาเม้าท์มอยให้ฟังซื่อ ๆ มื้อนี้ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ยังไงลินขอลงก่อนปวดหลังมากเลยไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวตายนะ เดี๋ยวหมู่เจ้าสิบ่เห็นหน้าข้อยนะ เดี๋ยวยังไงพี่ลินจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าเป็นจั่งใดนะคะ ติดตามกัน วันนี้พี่ลินขอลงก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ลินจะพยายามขึ้นไลฟ์บ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้าน ลูกก็ป่วยเด้มื้อนี้บ่แม่นแต่แม่นะคะ คนป่วยหลายหลายรอบตัวเลย ลูกชายก็นอนอยู่ข้างล่างน่ะบ่ได้ไปโรงเรียน ลูกชายก็ป่วยคือกัน ตาหน่ายอีหลีนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ลินขอลงก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ